Birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เย้ให้พี่โหน่งมีความสุขนะคะ
มีความสุขมากๆครับ
ครับครับพี่โดง
น้องนายครูเป็นสี
นะครับ
น้องมน
นะครับ
นิก
นิกกี้
นิกนิรนาม
อ๋อนี่นะนี่นะ
ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนขอบคุณ
แหมชูใจอย่ามาตลกสิ
ชูใจด้วย
อุตส่าห์จะหลอกให้เป็นเซอร์ไพรส์ในฉาก
เออ
โอ้ยไม่ต้องมาหลอกหรอกนะเมื่อวานก็โดนหลอกมาทีแล้ว
โดนหลอกอะไรอ่ะ
อ๋อ
ในรายการสิบทิศเนี่ยเขาหลอก
เฮ้ยเอาผู้หญิงที่ผ่านมาไม่เคยหลอกเลยเหรอ
ใครเนี่ย
แรง
ต้องทำโทษนะ
แรง ขอโทษค่ะ
เป็นเด็กนักเรียนนะเรานะ เป็นเด็กนักเรียน
เออ ให้เป็นวันเดย์พี่โด่งนะคะ
ครับ
ครับ
ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงมีงานกันเยอะๆนะครับ
ครับ
ครับ
ขอบคุณทีมงาน 6 ฉากครับจาน
ครับ
แล้วก็นักแสดงทุกคนด้วยนะฮะโดยเฉพาะคุณเป็นศรีก็นำทีมเอ่อเอ่อ
ครับพี่โดมครับ ขยันพูดจริง
กูโชว์กูโชว์
นี่คนขยันพูดมากเลย
พี่นึกไม่ออกพี่ก็สรุปจบเลย น้องนายแล้วก็ทุกๆคนด้วยนะ
ๆอ่า
ครับ
ขอบคุณอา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 ไออา
นิกกี้
นิกกี้
พี่หยอกพี่หยอกกันนะ
พี่ยอม
หยอกกันนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทีมงานด้วยนะขอบคุณน้องๆด้วยขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
แล้วพี่กินได้เลยไหม
ได้เลย
ได้เลย
ออกตังค์ครับเนี่ย
หนู
เอาอีกแล้วขอให้
นี่อ่านอ่าน
ขอให้พระจัดสรรอย่างหนัก ให้รวย
โอ้โห
เอ๊ะ
คำนี้หายากนะ
หายาก
ทำไมรวยเป็นคอควายอะไรเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเราจะตีนะคุณสีต้องทำโทษเด็กนะ
ได้ได้ค่ะได้ค่ะ
รวยนี่รอรอเรือ
เอาเรือ
เออขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆจริงๆก็ไม่ได้ไม่ได้เจอกันนานละหลายครั้งแล้ว
ครับ
เฮ้ยนี่
เค้กกินที่หลังฮะเหมือนเด็กๆอ่ะ
อ๋อ อ๋อครับ
เวลาเรากินบะหมี่เนี่ยเราก็กินลูกชิ้นก่อนกินหมูก่อน
เออ
ทำไมต้องโยงเข้ามามีอ่ะ
เอ้าซาลาเปาก็ได้
อ๋อ
อ๋อ
ซาลาเปาชูศักดิ์ซาลาเปาชูศักดิ์ซื้อติดบ้านไว้นะ
ใช่ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ถ้ามีอายุแล้วเนี่ยซื้อให้คุณพ่อคุณแม่แล้วก็เอาผ้าขาวห่อซาลาเปาพี่แล้วก็นวดตามตัวนะ
ได้ได้
ไม่ใช่ลูกประคบ
อันนี้ลูกครบ
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
เอออันนี้ดีไม่รู้แล้วสิตังอวยพรให้หน่อยฮะ
ก็เขาขอให้พี่โหน่งมีความสุขมากๆเลย แล้วก็คิดสิ่งใดก็ขอให้คือได้ได้ตามสิ่งที่หวังเอาไว้
เป็นการอวยพร
แม่อ่างมาด้วย โอ้ยขอบคุณแม่อ่างมากนะครับ จินตลาย
ดีใจที่ได้มาวันนี้จ้า
อ่ะขอบคุณน้องก้าวขอบคุณแม่อ้วนขอบคุณทุกคนครับ
ค่ะ ครับ
ขอบคุณครับครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอขอให้กินหน่อย
เอาไปกิน
เอากิน ซาลาเปาวราพรมา เอา
วราพร
เอาเอาเอา
เฮ้ยล้างไว้ล้างไว้ก่อนล้างไว้ก่อนล้างไว้ก่อน เอามาสิจะได้กิน
โอเค
อ่ะเดี๋ยวไว้ต่อนะครับไป
เอ้ยนี่ก็คืออวยพรแล้วก็เอาเค้กกลับ
ใช่
เดี๋ยวเค้ก
ปีหน้ามันมีอีกไง
เค้กพับเค้กพับ
เพื่ออะไรวะตุ๊กกี้
เค้กป๊อปเค้กป๊อป
เค้กพับเค้กพับ
เช็คไปเช็คของครับพี่ใจเย็นเอาปะ
เอาไปให้ใครกินวะเอาน้องๆ ไม่ลงไปเหรอ
พี่
อ่านี่ทำงานดีมากเลยเมื่อเช้ามาเห็นหาวลงรถด้วย
ไอ้วันเดย์หนุ่ม
อ่ะเดี๋ยวขอบคุณขอบคุณทุกคนขอบคุณครับ
ครับพี่ครับพี่
นี่มันทิ้งไว้ให้แค่เนี้ยแล้วก็เอาเค้กไป